สวัสดีครับนายแพทย์ดนัย ประดิษฐ์สุวรรณนะครับ ครับสำหรับปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของ ความงามเนี่ยเราก็จะมีโบท็อกซินนะครับแล้วก็ สารเติมเต็มคือฟิลเลอร์เนี่ยเป็นที่นิยมกว้างขวางมากนะครับเพราะว่าการรักษาด้วยโบท็อกซินและฟิลเลอร์เนี่ยจะได้เห็นผลค่อนข้างรวดเร็วทันใจนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพ การเลือกโบท็อกซ์ในการฉีดใช่ไหมครับก็คงต้องเลือกตัวโบท็อกซ์ที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ มีอย.รับรองนะครับในตลาดปัจจุบันเราก็จะมีกลุ่มของโบท็อกซ์ที่มีมาตรฐานอยู่หลายชนิดนะครับตัวที่มีมาตรฐานสูงก็จะส่วนใหญ่ก็จะมาจากโซนของทางประเทศสหรัฐอเมริกา และก็ในโซนของยุโรปนะครับถ้าพูดถึงเป็น leading แบรนด์ในตลาดความงามปัจจุบันนะครับก็จะมีตัวของบริษัท Allergan ที่ใช้ชื่อว่า Botox นะครับ แล้วก็จะมีตัวของบริษัท Epson นะครับที่ใช้ชื่อว่า Dysport นะครับ แล้วก็น่าจะมีตัว Xeomin นะครับซึ่งเป็น Botox เยอรมันนะครับจากบริษัท Merz Aesthetics นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มของ Botox ที่มาจากโซนเอเชียเรานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นจากทางประเทศเกาหลีใต้นะครับซึ่งมีอยู่หลากหลายแบรนด์นะครับเวลาเลือกเราควรจะเลือก สินค้าที่ได้อย.รับรองนะครับ ไม่ควรจะไปฉีด สินค้าที่มีการแบบหิ้วเข้าที่มัน ผิดวิธีนะครับเพราะว่าการ เก็บรักษาถ้าไม่ได้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ผลหรือว่าได้ผลสั้นนะครับ ตัว Xeomin หรือว่า Bocouture ในยุโรปนะครับถือว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ของ Botulinum Toxin Type A ที่ใช้ในวงการความงามเพราะว่า เป็นตัว Botulinum Toxin ที่เป็น Purified Toxin ก็คือเป็นโปรตีนบริสุทธิ์มีเฉพาะโปรตีนของแบคทีเรียที่ออกฤทธิ์สำหรับการลดเลือนริ้วรอยเท่านั้นนะครับไม่มีตัวโปรตีนอื่นๆเจือปนซึ่งนั่นก็หมายความว่าการใช้โปรตีนบริสุทธิ์เนี่ยจะลดความเสี่ยงต่อการเกิดการดื้อยานะครับและเกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ ได้ดีกว่า toxin ทั่วๆไปที่ใช้ในตลาดนะครับ ปัจจุบันตัว toxin ที่ชื่อว่า Xeomin ก็มีเทคนิคการฉีดนะครับซึ่งผมก็ได้ทำงานร่วมกับบริษัท Merz Aesthetic Thailand นะครับกำหนดการรักษาด้วยตัว Xeomin นะครับสำหรับการยกกระชับกรอบหน้านะครับยกกระชับลำคอแล้วก็ทำให้คอดูเรียวระหงขึ้นนะครับชื่อเทคนิคนี้ว่า X Beauty นะครับซึ่งเป็นการฉีดปรับรูปหน้านะครับยกกระชับขอบหน้า ยกกระชับส่วนของคอแล้วก็บ่าไหล่นะครับซึ่งเป็นการฉีดที่เรา กำหนด วิธีการฉีดขึ้นมานะครับ แล้วก็ แนะนำสู่แพทย์ความงามด้วยกันนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศรอบบ้านครับ